มองว่า ฮุนเซนเนี่ยเครียดหนัก ฮุนเซนเครียดหนักครับเครียดหนักตรง หนึ่งเขามองทหารเขาเป็นหมูเป็นหมาเลยครับ คนอะไรแม่งใจดำเหลือเกิน เป็นเราลูกน้องเราไปเสียชีวิตในสนามรบไปตามคำสั่งเราเนี่ย มันต้องช่วยเหลือเกื้อกูลเขาเต็มที่ แต่นี่มันใจดำเหลือเกินครับไม่ไปเก็บศพ ลูกน้อง ไม่ไปดูแลครอบครัวเขา ไม่ให้ค่าตอบแทนคุณค่าคนต่างกันเหลือเกินผมไม่ได้ไปโกรธประชาชนชาวกัมพูชา ผมไม่ได้ไปโกรธทหารเขมรที่ต้องมารบ ผมโกรธฮุนเซนฮุนมาเน็ตที่สั่งให้เขามาตาย นะครับ แล้วท่านคิดหรือว่า เวลาทหารเนี่ยมันตายเสียชีวิตในสนามรบเนี่ย มันไม่มีโอกาสที่จะมาหามศพหามศพมันต้องใช้4 คน 2 คน 4 คนแต่ผมเชื่อว่า ทหารที่รอดชีวิตเนี่ยเก็บอาวุธไปแล้วครับ เป็นอาก้ามั่ง RPG บ้าง ปืนกลมือบ้าง ตำรวจเตรียมรอรับเถอะครับตำรวจเตรียมรอรับเลยครับที่บอกว่าเสียชีวิตไป 6,276 ศพเนี่ยนะครับ ไอ้พวกนี้เอาอาวุธไปหมดแล้วครับ อาวุธไปหมดแล้วครับที่ยังใช้ได้นะครับแล้วก็เอาไปหมกดินเข้าไว้เดี๋ยวก็ลักลอบขายมาให้คนไทย เดี๋ยวก็ลักลอบเหมือนสมัยทหารเขมรแดงแตกอาก้าก็บอกละ 2,000 นะครับ ไอ้นี่อาก้ารุ่นใหม่ด้วย นี่อาก้ารุ่นใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวก็แอบขายให้กับผู้มีอิทธิพลคนร้ายขบวนการโจร พวกตัดไม้ทำลายป่า นะครับตำรวจเตรียมล่อซื้อไว้เลยนะครับตำรวจเตรียมล่อซื้อไว้ได้เลยนะครับ หนึ่ง พวกนี้จะซื้อแล้ว รวบรวม ไปส่ง ชนกลุ่มน้อยที่ประเทศเมียนมานะครับ ทั้งภาคเหนือด้วยนะครับเชียงรายแม่สอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สอง เก็บไว้ สำหรับต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการกระทำผิดกฎหมายนะครับ เราเตรียมเลยครับเตรียมรอเตรียมแผนรอได้เลยครับมาแน่งานเข้าแน่ตำรวจงานเข้าแน่ครับ แล้วเวลาจับเนี่ย น้องๆเจ้าหน้าที่ตำรวจครับมันไม่ได้จับยากอะไรเลย ก็ไปหาล่อซื้อนะครับ ล่อซื้อครั้งแรกก็ ซื้อทิ้งไปก่อนนะครับเพื่อให้มันเชื่อใจเช่นซื้อมากระบอกหนึ่งนะครับมันระแวงโอ้ยส่งยึกยักยึกยัก ล่อซื้อเที่ยวที่สองสัก10 กระบอก20 กระบอก30 กระบอกเดี๋ยวมันก็ไปรวบรวมมาขายให้นะครับ จะได้เก็บอาวุธเนี่ยมันต้อง ประเมิน 6,000 กว่ากระบอกนะครับ 6,000 กว่ากระบอกนะครับ ผมคิดยังไงกับหมอปลายใช่ไหมครับ ผมก็มองว่าเป็นเด็ก คนหนึ่งนะครับหมอปลายมองว่าเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับ อยากจะทำมาหากินนะครับอยากจะทำมาหากินผมวิเคราะห์เอาส่วนตัวผมนะครับ คงไม่ได้มีพลายกระซิบกระเซิบอะไรกับเขาแล้วครับคงจะไปฟัง โหนอื่นๆทำนายนะครับโหนฟองสนามทำนายมั่งนะครับ อาจารย์สินแสมั่งโหนลักยิ้มทำนายมั่งอาจารย์ลักฟันธงทำนายมั่งแล้วก็มา รวมแล้วตัวเองก็ออกมาพูดเลยโดยไม่รับผิดชอบกับสังคมนะครับผมเชื่อว่าไม่มีความรู้ด้านโหราศาสตร์อะไรนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีความปรารถนาที่จะให้ใครไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับมาผมเองนะด้วยความเป็นผู้ใหญ่นะครับ แต่ว่า ระดับคนแก่ แล้วไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรอย่างผมเนี่ยออกมาตำหนิติติงเนี่ย สิ่งแรกที่หนูจะทำก็คือ หนูต้องออกมาไลฟ์สดหรือมาโพสต์ นะครับ ขอโทษประชาชน นะครับ และหนูจะจบอาชีพหมอไปเลยก็ได้มันไม่ได้ดูแม่นหรอกครับ มันไม่ได้ดูแม่นหรอกครับมันฟังคนโน้นพูดทีคนนี้พูดทีนะครับ ไอ้ที่ว่าทำนายว่าพระจะโดนถล่ม จะ วงการพระจะแย่ รู้สึกจะโหนอะไรก็ไม่รู้นะ โหนผู้หญิงโหนฟองสนานหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะผมไม่ค่อยได้ดูโหนอะไรนะผมก็ไม่ได้ไม่เชื่อถือนะครับเลิกผานาทีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ผมก็จะ ผมสนิทกับ โหนลักยิ้มเนี่ยหมอลักเนี่ยผมยังไม่ได้ ถามเขาเลยว่าเฮ้ยผมจะ อย่างนั้นอย่างนี้ไหมอะไรไหมผมคิดว่าอย่างนี้ครับตัวผมนะจากใจผมจริงๆเนี่ย30ลิขิตฟ้า70มานะตน นะครับ30ลิขิตฟ้า70มานะตน ผมเกิดมาร่างกาย สมบูรณ์แข็งแรงมีการมีงานทำพอมีเงินใช้ตามอัตภาพผมถือว่าเป็นบุญในอดีตชาติผมแล้วก็สิ่งที่ผมได้ กระทำในชาตินี้ส่งผลมาผมมีความคิดอย่างนั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปดูนะครับนอกจากว่ามีคนมาทักผมโดยบังเอิญเนี่ย นะครับ เราก็ไม่ได้ไปเชื่อนะครับมีสินแสชักตั้งแต่สมัยผม อายุ11 12นะครับ เขาดูให้เจ๊เบียบนะครับเจ๊เบียบที่ว่าเมียกำนันทรงที่ท่าตะโกนะครับเจ้าแม่ตะเคียนหินนะครับมาเนี่ยนะฮะ เขาดูแล้วเขาก็ทักผมนะครับ ดูโง่เฮงครับไม่ได้ดูวันเดือนปีเกิดนะเขาว่าไอ้ตีนี่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะ ผมก็มันจะใช่เหรอตอนนั้นเราก็เรียนป.5 ป.6 ป.7 นะ พอมาปุ๊บก็ด่าสินแสนี่ตลอดเลยครับเรียนจบมศ.3ไปเรียนม.4ก็โดนไล่ออกไปเรียนเกษตรก็โดนไล่ออก มีคดีด้วยมาเรียนวิไลครูก็โดนไล่ออกมีคดีด้วย ผมก็นึกถึงด่าหมออยู่นะครับไหนมึงว่ากูจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ถ้าทายว่าจะได้เป็นโจรใหญ่อย่างนี้หรือเป็นคนร้ายใหญ่อย่างนี้มันน่าจะแม่นหน่อยนะครับเราก็ไม่รู้นะครับ หมอสินแสหมอสินแส โง่เฮงเด็กๆครับเดี๋ยวนี้ผมเองก็พอดูโง่เฮงเป็นนะผมเจอเด็กคนไหนก็บอกเอ้ยหนูมึงจะเจริญนะมาเงี้ยนะครับ ผมเองมันไม่มีพลายกระซิบนะครับแต่ว่า ไม่รู้แต่ถ้าใจทักเป๊ะ ว่าไอ้นี่ตายแน่นะครับตายจริงๆครับมาเนี่ยนะฮะ มาเนี่ยแต่ผมไม่ไปพูดให้เขาฟังนะครับผมว่าไอ้นี่ไปแน่นะครับไปแน่นะครับก็ไปจริงๆนะครับ เราก็รู้ของเราเองนะครับมาเนี่ย ผมไม่มีความรู้ด้านโหรด้านอะไรไม่เคยเรียนเลยนะครับ <laughs> ไม่เคยเรียนเลยนะครับ ท่านอดุลนี่เป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่วินัยเปรี้ยมากเลยนะครับเปรี้ย ตรงนะครับตรงนะเป็นคนตรงมากแล้วก็เก่งนะครับรบเก่ง ถ้ามือขวาท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยก็คือท่านอดุลนะ ท่านอดุลแสงสิงแก้วนี่เป็นมือขวาเลยนะครับ เป็น <coughs> มือขวาเลยนะครับ เป็นมือขวารบตั้งแต่นาแกมาเลยนะครับสมัครไปท่านเสรีเป็นผู้กองท่านอดุลเป็นผู้หมวดนะครับมา ตอนสมัย ผมไม่ได้เป็นญาติท่านอดุลครับเป็นลูกน้องฮะเป็นพี่ที่ผมเคารพนับถือนะครับ ผู้บังคับบัญชาที่ผมเคารพนับถือนะ ฮุนเซนนี่ผมดูโง่เฮงไม่กี่วันก็ตายครับ หน้าเขาไม่มีราศีเลยนะครับหน้าฮุนเซนนี่ไม่มีราศีเลยนะครับ และผมมองว่าฮุนเซนเนี่ยป่วยหนักนะครับผมมองว่าฮุนเซนเนี่ยป่วยหนักนะครับ ถ้า เปรียบคนบ้านเราก็ตับแข็ง นะครับตับแข็งนะครับ ตับแข็ง ผมว่า ไม่ตับแข็งก็เป็นโรคต้องฟอกไตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ผมดูราศีไม่มีเลยนะครับ ราศีฮุนเซนไม่มีเลยนะครับ ผมมองว่าไม่นานครับไม่นานก็เสียชีวิตไม่ได้ไปแช่งแกนะครับแต่ว่าเราดูแล้วแม่ไม่มีราศีเลยนะครับ ก็จะดูว่า ฮุนเซนกับไอ้ พลจัตวามัมมี่เนี่ยใครจะเสียชีวิตก่อนกันนะครับ ไอ้พลจัตวามัมมี่นั้นไม่ใช่ว่าเขารูปชั่วตัวดำนะครับผมผอมอย่างนั้นนะครับหนึ่งก็คือผมมองว่าอาจจะเป็นโรค นะครับเป็นโรค เจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะมันถึงผิวดำอย่างนั้นนะครับ มองว่าเขมรจะเหมือนยูเครนใช่ไหมฮะ คือผมมองว่าเขมรเขา ปล่อยเข้าไปดีกว่านะ คือเขมรเนี่ย เขาคิดผิด ฮุนเซนไม่ได้ฉลาดนะมันทำเพื่อหวังผลประโยชน์มัน อยู่เฉยๆก็ไปให้ จีนมาสร้างท่าเรือเอาเรือรบไป จีนกับอเมริกานี่ไม่ถูกกันอยู่แล้ว นะครับ และไปหักหลังจีนให้อเมริกาจะเป็นฐานทัพ ถ้าตั้งฐานทัพปุ๊บเนี่ยอเมริกาไม่ถูกกับรัสเซียไม่ถูกกับจีนไม่ถูกกับเกาหลีเหนือ แต่ไทยเนี่ยได้เปรียบ ไทยก็เป็นมิตรกับอเมริกาแต่ไม่ให้อเมริกามาตั้งฐานทัพนะครับ แล้วไทยก็เป็นมิตรกับประเทศจีนที่ดี คนในประเทศไทยแม่นกี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่รู้นะครับมีเชื้อสายจีนนะครับมีเชื้อสายจีน จีนก็ไม่มีความปรารถนาที่จะมาตั้งฐานทัพในประเทศไทย นะครับจีนไม่มีความปรารถนาที่จะมาตั้งฐานทัพในประเทศไทยไม่เคยเรียกร้องนะครับแต่อเมริกาเรียกร้องนะครับเพราะกลัวจีนจะมาตั้งนะครับสอง ชาติมหาอำนาจนี้เขาจะแข่งกันนะครับ หลักๆก็คือรัสเซียจีน เกาหลีเหนือถามว่าเกาหลีเหนือประเทศเล็กๆอย่างนั้นเนี่ยมันจะมีอิทธิพลอะไรจะทำให้กัมพูชาเป็นยูเครน <laughs> ประธานาธิบดีเกาหลีเหนือเนี่ยมันก็เหมือนฮุนเซนเหมือนกัน นะครับ บ้าระห่ำเหมือนกันนะ ไอ้เหี้ยไม่รู้จะอารมณ์เสีย กด จรวดนิวเคลียร์มา ใส่กัมพูชาเพื่อจะทำลายฐานทัพของอเมริกาที่ อยู่ในเขมรหรือเปล่าไม่รู้ ผมก็มองว่ามีโอกาสเป็นยูเครน2สูงครับ นะครับอันนี้เราไว้ค่อยพูดกันต่อไปนะครับอย่าไปคาดการณ์ล่วงหน้าเลยนะครับ เราต้องหนึ่งต้องดูนิสัยผู้นำความบ้าระห่ำความมุทะลุบ้าๆบอๆแต่ละคนด้วยนะครับแต่ละคนด้วยนะครับ เราเนี่ยประคองตัวนะครับไทยเนี่ยประคองตัว นะครับไทยเนี่ยประคองตัวกับจีนก็ดีกับอเมริกาก็ดีกับรัสเซียก็ดีกูดีก็เขาทั่วทุกประเทศแหละประเทศไทยเนี่ยนะครับ จีนเขาไม่ถูกกับไต้หวันเนี่ยนะครับเราก็กับไต้หวันก็คบด้วยนะครับแม่คนไทยเนี่ยนะครับ ไม่อยากเป็นศัตรูกับใครนะครับคนไทยไม่อยากเป็นศัตรูกับใครครับ